ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็นเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มก็สิมาเอ่อสอนวิธีเฮ็ดบักม่วงกวน อี พี สองค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือบักม่วงลูกใหญ่ค่ะ ก่อนอื่นยายจิ๋มก็สิเก็บบักม่วงซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่เก็บบักม่วงแล้ว เฮาก็สิเอามาใส่กะละมังซะก่อนค่ะ ล้างออกทำความสะอาดก่อนค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็จั่งสิพักไว้ค่ะ ใส่ตะกร้าพักไว้ค่ะ หลังจากที่เฮาล้างแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นแล้วเฮาก็สิมาปอกเปลือกค่ะพี่น้องคะ บักม่วงลูกใหญ่เฮาก็ต้องปอกเปลือกค่ะเฮาก็สิบ่ได้ขูดเอาเลยคือบักม่วงอ่าเบาหรือว่าบักม่วงน้อยบ้านเฮาค่ะ อันนี้คือบักม่วงลูกใหญ่ค่ะพี่น้องคะต้องปอกเปลือกออกก่อนแล้วก็ค่อยมาหั่นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ค่อยมาปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นจั่งซี้เนาะ นี่ค่ะเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือยายจิ๋มปอกเปลือกไว้หลายๆเนาะค่ะ ใส่กะละมังไว้แล้วก็จั่งมาอ่าปาดปาดปาดลงใส่กะละมังเทื่อเดียวโลดค่ะ ปาดแล้วแล้วค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือกะละมังที่ยายจิ๋มปาดมะม่วงแล้วเรียบร้อยได้สองกะละมังค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็สิเป็นตอนจั่งซี้ล่ะค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สิมาปั่นให้มันละเอียดค่ะ ปั่นทั้งหมดเลยให้มันละเอียดค่ะพี่น้อง เทใส่หม้อเนาะ เพื่อเราสิได้เอาไป อ่า ตั้งไฟกวนอีกทีหนึ่งค่ะ ได้เต็มหม้อเลยค่ะพี่น้องคะ ยายจิ๋มก็สิเอาพายคนคนคนค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิใส่เกลือลงไปจักหน่อยค่ะ ตัดความหวานเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งเฮาเฮ็ดของหวานนี่ล่ะ คันเฮาใส่ตั้งแต่น้ำตาล มันก็สิหวานแบบหวานแหลมเนาะค่ะ ถ้าเราเติม อ่า เกลือลงไปนิดหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง คือช้อนชาหนึ่ง กะความกลมกล่อมมันก็สิเกิดขึ้นค่ะ หม้อเริ่มเดือดค่ะ แล้วมันก็สิมีฟองขึ้นมาแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ เราก็จะ อ่า ช้อนฟองมันออกค่ะพี่น้อง เนี่ย ถ้าฟองมันขึ้น เราก็เอาทัพพีช้อนฟองมันออดออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็นั่งกวนอยู่นี่แหละค่ะ เนี่ย เหื่อแตกเหื่อแตนค่ะพี่น้องคะ กะซั่วสิได้เนาะ ซั่วสิแล้ว กะโดนเติบค่ะ อันนี้คือมันเย็นแล้วบัดนี้พี่น้องคะ ยายจิ๋มเอาตั้งไว้ค้างคืนซะก่อนเนาะ เย็นแล้วเฮาก็สิมาตักใส่ถาดเพื่อสิเอาไปตากกันค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มก็สิใส่อ่าแนวตวงเอาค่ะ ก็คือแก้วนี่ละนะคะ ใส่ถาดลงไป แล้วก็พอเฮาพอแล้วเฮาก็สิมาอ่าเอียงถาดค่ะพี่น้อง ให้มันไหลไปทั่วถาดค่ะพี่น้องก็สิออกมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยสวยงามค่ะ หนึ่งแดดผ่านไปนี่คือแดดที่สองค่ะ บักม่วงเฮาก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ จากสีเหลืองก็สิเป็นสีน้ำตาลค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยงามขนาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือแดดสองแล้วค่ะ แดดสองแล้วนี่ค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง เนี่ยก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยจากนั้นคันมันแห้งแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มใส่สองแดดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือแห้งแล้วค่ะ ยายจิ๋มก็สิพามาลอกบัดนี้ มาลอกเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยที่มันเป็นถาดยายจิ๋มก็ตั้งเป็นคอนโดไว้จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ มันมาลอกกันค่ะ ใส่ปลายมีดเนาะค่ะพี่น้อง รอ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 ขางมันออกซะก่อนค่ะ มันค่อยสิลอกง่ายค่ะพี่น้องคะ อ่ะลอกอ่าถาดกลมไปแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สิมาลอกถาดเหลี่ยมค่ะพี่น้องคะก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะค่ะ เอาปลายมีดเลาะเลาะข้างซะก่อนค่ะพี่น้อง รับรองว่าพี่น้องนี่ลอกง่ายค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อยายจิ๋มสิลอกให้เบิ่งง่ายง่ายค่ะ ค่ะหลังจากที่ลอกแล้วยายจิ๋มก็สิเอาปลายมีดมาตัดค่ะพี่น้องคะ มาตัด อ่าเพื่อเฮาสิมาหั่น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 เนาะแต่ว่ายายจิ๋มว่าสิเอาไปตากแดดอีกจักหน่อยซะก่อนค่ะหลังจากที่เฮาหั่นแล้วให้มันแห้งดีๆค่ะ ค่ะบางคนเพิ่นก็สิลอกแล้วเพิ่นก็สิเอาไปตากแบบคือตากผ้านี่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าของยายจิ๋มนี่มันบางเนาะยายจิ๋มเฮ็ดบางค่ะพี่น้องยายจิ๋มบ่จำเป็นต้องเอาไปตากแบบเป็นคือจั่งเสื้อผ้าเฮาค่ะยายจิ๋มก็สินี่ล่ะค่ะหมุนหมุนหมุนพันพันพันแล้วจั่งสิเอาไปผึ่งแดดจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ที่หลายๆเห็นหลายๆนะพี่น้องได้สองถาดค่ะ จากหลังจากที่เฮาพันเป็นหลอดเป็นหลอดแล้วก็สิคือได้สองถาดค่ะพี่น้องคะจากนั้นแล้วยายจิ๋มก็สิเอาไปอ่าผึ่งแดดอีกจักหน่อยค่ะ ให้มันกามกว่านี้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ